และผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ผมกิน thank you ไก่ทอดในสูตรของชาวพินอูลวินนะ จริงๆเมืองนี่มีคนแขกอยู่เยอะ ไม่เรียกว่าแขกดีกว่าครับ ผมเรียกว่าอินเดียดีกว่า เป็นชาวอินเดีย เขาทอดได้น่ากินมากครับ เขาจะใส่เป็น กระเทียมหรือหอมอะไรสักอย่าง แล้วมันดูแบบน่ากินหอมเพิ่งทอดมาใหม่ๆเลยนะครับ ครับก็เนี่ยมีรถม้าวิ่งผ่าน เมืองนี้มีเสน่ห์ที่รถม้าด้วย ผมไม่ได้ตั้งกล้องไปทางนู้นนะครับ เพราะว่า แสงมันจะ ทำให้หน้าผมดำนะ ผมกำลังคุยเรื่องกล้องกันอยู่ เพราะว่าผมได้ กล้องมาตัวหนึ่งครับ เป็นนิคอน อะไรวะ D
ดีเก้าสิบ
ดี เก้าสิบ นะครับ ก็กำลังจะดูเรื่องเลนส์อยู่ เพราะว่าเวลาถ่ายรูป จะได้สวยบ้างครับ เพราะว่าบางครั้งอยากถ่ายรูปให้สวยเขาบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเดินทางนะอะไรไกลๆนะหมายถึงว่าเวลาอยู่กับที่อย่างนี้ครับ อ่ะเข้าเรื่องครับวันนี้มีข้าวผัด กับไก่ทอด แต่วันนี้ผมชิมแล้วไก่ทอดอร่อย ผมก็เลยถ่ายให้ดูที่แรกผมไม่ถ่ายหรอกอูบอกว่าเออถ่ายหน่อยพี่ ก็เลยถ่ายมันอร่อยครับไก่ทอดอร่อย ก็เวลากินก็ใส่พริกอย่างนี้ครับ แล้วก็เด็ดพริก เวลาสั่งพริกเนี่ยก็ เฟชชิลีใส่ไปมือมือเดียวแกะหุแกะไอ้นี่ก้านมันลำบากก็ไม่ต้องแกะครับ ชีวิตมันอะไรมากครับ กินทั้งอย่างนี้เลยครับ อืม อร่อย อร่อยจริง ก็ถึงบอกครับ อาหารอร่อย
หัวหาย
น้องหายเหรอ เห็นนี่ไหม
เห็นเออไม่เห็น
นั่นแหละ นี่ดีกว่า อืมอร่อยครับ ใส่ไปกินไปเลยครับในสูตรของ MrHotsia นี่มาก เนี่ยครับ แต่ เคยกินเนี่ย ผมเคยกินเนี่ยคล้ายๆข้าวทอดกระเทียมเนี่ย เขาใช้ กระเทียมแต่ว่าที่เนี่ยใช้เป็นหัวหอมแล้วก็ใส่อะไรบางอย่างลงไปคล้ายๆเครื่องเทศนะครับ แล้วก็กินแบบ ร้อนๆเนี่ยครับสุดยอดครับผมก็จะใส่พริกโรยอย่างนี้หน่อยนึงครับ แต่งให้มันพอคำให้มันดูดีครับ เนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ขณะที่เราก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะครับว่า วิถีชีวิตชาวบ้านเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับที่เมืองพินอูลวินพินอูวินนะ น่ากินครับมีคนถามผมว่าทำไมผมต้องโยกอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ บางครั้งเวลากินเราก็เคี้ยวอยู่อะไรอยู่ อืม เป็นมื้อเช้าที่อร่อย อร่อยจริง ไก่มัน ไก่มันแห้ม มันกำลังดีมาก นี่เวลาเขาเสิร์ฟนะครับที่เมืองเนี่ยเขาจะมีนี่ให้ คล้ายๆเครื่องเทศแห้งนะครับ มาโรยใส่ไปในน้ำซุป ผมกินแล้วมันออกเปรี้ยวๆคล้ายๆกับ ส้มปล่อยอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่กินไม่ค่อยชอบ อะไรไม่ชอบก็ไม่ต้องกินครับ คำต่อไปครับลองแตงกวานี่ครับ สังเกตดูแล้วเราผมกินข้าวนะผมจะมีเอาเอาแต่งคำนะครับคือประมาณนี้ครับ ผมว่ามันทำให้รสชาติมันอร่อยดีแล้วก็ใส่นี่ลงไปฮะ พอมีพริกให้ก็ใส่พริกนะครับ เราไม่ต้องกินพริกทุกคำก็ได้ครับอย่างคำนี้เนี่ยผมเน้นที่หอมเนี่ย ก็ใส่หอมลงไปฮะ ตักขึ้นมาเนี่ยก็พอดีคำนะครับกำลังน่ากินเนี่ย อืม อร่อย มันมี รสชาติของหอมแดงเข้ามา มันทำให้มันหวานแบบซ่าๆนิดๆเยี่ยมครับอร่อยครับ ฟังเพลงพม่าไปด้วย สำหรับผมก็ มื้อนี้เลยเป็น มื้อ มื้อเช้าก่อนที่จะไปทางมันดาเลย์แล้วเดี๋ยวก็ เก้าครึ่งได้สิบโมงตอนนี้กี่โมงเนี่ย
เก้าโมงสี่สิบ
อืมอีกยี่สิบนาทีผมจะไปมันดาเลย์แล้วครับ ก็ พอดีอาหารโรงแรมที่ผมพักอะผมพักอยู่ที่ นี่เราจะเด็ดพริกครับเราก็ทำอย่างนี้ฮะเด็ดได้ ผมพักอยู่ที่บาโวแล้วโรงอาหารโรงแรมมันก็มีไข่ดาวกับขนมปังซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ก็เลยออกมาแบบนี้นะครับมื้อนี้จะ คำนี้จะพิเศษหน่อยครับจะมีหอมแดงด้วยนะ แล้วก็ หลายอย่างครับบางครั้งผมก็เอานี่โปะลงไปข้างบนอีกทีนึงนะให้มันดูน่ากินขึ้นนะครับ อืม อืมอร่อย อืมเยี่ยม อร่อยครับ กระเทียมนี่นะตัวดีเลยอร่อยมาก
อืมเอาสมุดเลยนะพี่นะ
อืม
อุ้ย
สุดยอด ก็ หลายๆมื้อที่ผ่านมานะครับ กินแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันแบบนี้ ผมมานั่งคิดเมื่อคืนนี้อืมผม ลืมลืมเพื่อนๆไปหรือเปล่าไม่ค่อยได้คุยกันมัวแต่กิน วันนี้ก็เป็น อะไรที่กินกันไปคุยกันไปแล้วกันนะครับ ในแบบฉบับของผมเองก็เป็นแบบนี้นะครับ เอ่อไอ้ตั้งตั้งกล้องถ่ายนานๆยี่สิบสามสิบนาทีเนี่ยนั้นสมัยก่อนที่ผมนานๆมีครั้งหนึ่งแต่มาทริปนี้พม่าเนี่ยรู้สึกว่ามีบ่อยหน่อย ใครที่ เบื่อเบื่อเซ็งๆก็อย่าว่ากันนะครับ เขาจะกลับมาเหมือนเดิมคือกินแล้วก็ถ่ายแล้วก็คุยมากขึ้น ถึงความน่ากินของมันครับคลิปนี้ท่านอาจ คลิปนี้มันมีเพลงอยู่นะถ้าเกิดว่าเขามีลิขสิทธิ์อะไรขึ้นมาท่านก็อดเห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ
Thank you.
Thank you
Thank you.
ภาษาหอมๆนะครับที่เจ้าของ อืม มันคุณไม่กินอ่ะ
อะไรนะพี่
ทำไมคุณกินน้อยจังอ่ะ
ผมกินอิ่มแล้วกินหมดแล้ว
กินยากแล้วเดี๋ยวผมต้องใช้สองมือแล้วเพราะฉะนั้นคำนี้คำสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันต้องเอาส้อมมากวาดด้วยหวังว่าคงเข้าใจ อืม อืม มีความสุข โอเค เจอกันใหม่ มันเดเล ไก่ทอดสูตรของ พินอูลวินนะครับที่มีเนื้อสายอินเดียอีกแล้วเนี่ยอร่อยจริงเยี่ยม เยี่ยมสะใจครับ หมดละเดี๋ยวสองชิ้น
เหมาเลยพี่